สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะก็มาอยู่กันในหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้วันนี้ก็มาอยู่กันกับเกมไวสามนาทีบวกสองวินะ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเพราะว่าไปเจอโหมดใหม่ใช่ไหม <laughs> เจอโหมดใหม่ เสร็จเลยเจอโหมดใหม่เจ๊งเลยหลายเกม อย่ากินนะกินผมเอาม้ากินนะเว้ย <laughs> มีการขู่มาตรงข้ามเล็กน้อย เออยังไงอ่ะมัน ม้าขโมยกินบ่ได้ อ่ะยกม้ามาก็ถอยม้าผูกมีอะไรอ่ะ ม้วนโคนขึ้นโคนอีกสักตัวหนึ่งรูปเกมเท่ากัน อันนี้เขาจะกินเพื่อจะทำแท่นตรงกลางกระดานเฮ้ยอ่ะให้ให้ให้เอาเลยเลย เอาซิเอาซิ ต้องทิ่มเบี้ยยึดนะต้องต้องยึดยึดเบี้ยก่อน อ่ามา ไม่มีปัญหาโดนวอลลี่ ขึ้นโคนปักหลัก กินมีอะไรไหมไม่มี อุ้ยถอยมาแบบนี้เลยเหรอ เราก็แหวกตรงกลางไหมเอาแหวกตรงกลางเดี๋ยวผมจะเดินขุนไปนะ จะเดินขุนเข้าไปยึดก่อน ทำไม สายตามันไม่มันมันไม่ชินเลยวะ <laughs> ไม่ไม่รู้นะผมว่า สายตาผมไม่ชินเลยวะเกมเนี้ย เส้นได้ไหมมันมันเหมือนจะได้นะ แค่เหมือนเหมือนนะผมบอกเลยมันมันมันเหมือนเหมือนจะได้นะ รู้สึกว่ามันได้อะเนี่ยเดี๋ยวเราจะพุชเบี้ยเข้าไป ถ้าพุชเบี้ยไม่ใกล้ก็พุชโคนเข้าไปเลยอะ มันต้องมีสักตัวหนึ่งอะเนี่ย ปาดเข้าไปเลยเนี่ยอะ รถ ระเบิดแหลกแล้วแจกแถมอะ รถกระหน่ำ summer sale ไม้สักตัว กล้ากินไหมอีกฝ่ายกล้าไหม ถ้ากล้ากินก็กินนะถ้าไม่กล้าก็ไม่เป็นไร ปึ๊บ ปึ๊บฟึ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 บ โอ้ วุ่นวายไหม อีกฝ่ายเดินแต้มน่ารำคาญนะ <laughs> อีกฝ่ายมันเดินน่ารำคาญนะ ฟึบบวกโคนไปถอยโคน บวกโคนเข้าไป ในเมื่อเขาไม่ยอมกินโคนผม ผมก็ไม่ให้เขากินอีกแล้วนะไม่เอาละจบ เลิกเลิกเลิก เดี๋ยวผมจะล้อมม้าเขาแล้วนะทุกคนจะล้อมละ ได้ทำการ ล้อมม้าเขาเรียบร้อยแล้ว ลองถอยโคนไล่ม้าดิ มาเป็นไงไหวไหมไหวไหมเฮ้ยอะไรวะน่ะเดินแบบนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยเดินงี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> เออมาอ่าหลบอีกไหมอ่ะพี่จะหลบไปไหนอ่ะหลบงี้กินนะครับเสียดายไม่มีเม็ดไว้เล่นเนาะโยกเรือหลบขุนหลบโคนในใจผมก็อยากบอมม้าเข้าไปเลยนะเอาม้าแบบระเบิดบอมเข้าไปเลยแต่มันก็คงไม่ได้นะอืมเขามีรูเจาะโหมีมีรูเจาะหลายรูอยู่นะครับเนี่ยมันมีหลายรูที่เขาสามารถเจาะได้มันมีรูนี้อีกที่เจาะได้โลกอีกฝ่ายเป็นต่อเวลาด้วยจึ๊กจึ๊กจึ๊กเดี๋ยวผมจะพยายามหลบม้วนม้าไปม้วนม้ามาแล้วอืมน่าจะพอโจมตีได้บ้างนะนี่นี่เคล็ดวิชาม้วนม้าเอ้ม้วนม้วนอ่าถอยมันช้าไปหมดเลยว่ะเฮ้ยทำเป็นเล่นไปได้เนี่ยลุกเฮ้ยเข้าว่ะเฮ้ยบุกเข้าว่ะบุกเข้าบุกเข้าโอ้บุกเข้าบุกเข้าเข้าเข้าอันนี้อุ้ยอันนี้เข้าอุ้ยกินอีกปึ้ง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 โอ้ยที่โอ้นี่เข้าอือหือเข้าบุกเข้าครับกินอีกกินหมด <laughs> หมดหมดยวงขึ้นโคนเขาทำอะไรอ่ะจะจะจะทำอะไรอ่ะขอรู้แค่นี้นี่กินผูกครับหมดยวงครับหมดยวงบอกเลยว่าหมดยวงครับยุกเฮ้ยไม่ได้เว้ยหลบก่อนครับหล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 บขึ้นผูกงี้น่าจะได้นะน่าจะไปได้เราเสียบเม็ดเลยได้ไหมเสียบเม็ดลุกขึ้นเบี้ยอย่างนี้ได้ไหมผมไม่รู้นะมันมันเริ่มจะซุยๆเออเดินแบบซุยๆแล้วเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ได้ไหม ยุก คืออาจจะต้องโดนเสียสละกันบ้างอะนะ ใช่ไหมมันต้องเสียสละกันบ้าง น่าจะลุกอีกทีไหมไม่ลุก ยุก เฮ้ยลุกลุกลุกจนปะเนี่ยอ๋อไม่จนไม่จน ยุก โอ้ย อื้อหือ ขึ้นขุนครับ เนี่ยมันมีเดินแบบกวนๆอยู่ อืม ยุกอืม อย่าบอกว่าเดินกันอยู่แค่นี้นะโอ้โหว่าแล้วหมากรุกอะไรวะเนี่ย ขออีกที อืมหลบหลบหลบ นี่จับ โอ้ยน่ารำคาญ <laughs> น่ารำคาญ เอ่ยปากเลยนะน่ารำคาญว่ะฝ่ายตรงข้ามเนี่ย หลบหลบอ่ะหลบหลบอย่างเดียวแล้วตอนนี้ผมไม่เอาอะไรเลยนะหมากรุกหมากรุกไม่เอาอะไรเลยนอกจากหลบ เอ้ย กินตานี้ กินเม็ด กดอ่ากด โอ้เวลาก็เหลือน้อยเวลาน้อยจัดอ่ะ อ่าจับอ้าวยังไงยังไงอ่ะยังไงยังไงมีจับมีโคนหลุดได้นะบอกเลย โคนหลุดได้นะ โอ้โห ฝ่ายมันไม่ยอมว่ะ อีฝ่ายมันไม่ยอมว่ะ <laughs> หงายครับ โอ้ ต้องเคลียร์เม็ดเคลียร์อะไรมันต้องเคลียร์หลายอย่างเนี่ย เกมนี้ <laughs> เอ่อกินได้ไหมกิน อ่ากินแล้วกันนะครับ อืมเรายังกินเขาไม่ได้เนาะเราต้องกินเราต้องกินเขาก่อน จับโคนแล้วก็ปล่อยโคนเข้ามาก็ได้ ผมไม่รู้เอาไงละ แล้วก็ปาดโคนขึ้นจึก เราน่าจะปาดโคนขึ้นเหมือนกันเราก็หลบนะครับแล้วก็อาจจะ กินกินกินโอเคไม่เป็นไรตากดคือเขากินมาเราเบี้ยหงายกินคืนได้ หงายเบี้ยเล่นเลย อ่าหงายเบี้ยเล่น อ่ามา โดนได้นะครับเนี่ย โดนได้นะครับเนี่ย อื้อหือ โอ้เขาจะพยายามให้เราไล่ไล่เรือนะ โอ้พระเจ้า เอ้ยตาสุดท้ายเอ้ยตาเมื่อกี้ผมเดินผิดนี่เขาต้องเขาตัดต้องต้องตัดโคนนี่ว่ะ ผมไปเดินอะไรกันเนี่ยโอ้โชคดีนะขวัญเอ้ยขวัญมา <laughs> บ้าตาเดินมีเป็นร้อย ฆราวาสแม่งเดิน เดินจะเสมอให้ได้อะคือคือผมก็กะว่ามันจะได้ไล่ง่ายที่สุดไง โอ้ เนี่ยอะลูกจนแล้วแต่บอกเลยนะเกมนี้เสมอ <laughs> แม่งพลาดตาสุดท้ายจริง <laughs> เกมนี้จริงเสมอ โอ้ ตาเดินไม่เป็นเป็นมีเป็นล้านไปวางเรือตานั้นทำไมวะนะ โอ้ไม่เข้าใจนะฆราวาส เล่นเยอะแล้วก็ผมผมว่าผมเล่นเยอะแล้วผมก็เลอะเทอะอย่างเงี้ย <laughs> ก็ขออภัยคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียงหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ